สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟ NewlandZ นะครับผม เซิร์ฟก็จะเป็นแนวแบบเกาะเหล็กหน่อยนะ อันนี้โปรโมชั่นเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เติม ห้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้เป็นใบกระท่อมหรือว่า med kit นะครับ ห้าสิบ อัน แล้วก็ได้กล่องเวลสามเนี่ยสิบอัน แล้วก็ชื่อไทยหนึ่งสิทธิ์ประมาณนี้ ส่วนเติม เก้าสิบ บาทเนี่ยก็จะได้เป็นเซตเก้าสิบ หนึ่งเซตไปเลยนะ แล้วก็เติม หนึ่งร้อยสิบ บาทจะได้เป็นชื่อสีธรรมดาหนึ่งสิทธิ์ แล้วก็ข้ามไปโปรห้าร้อยเลยนะครับ ก็จะเป็นเซตห้าร้อยเนาะ แล้วก็โปรพันสูงสุดเนี่ยจะได้เป็นชื่อสี อาร์ จี บี เท่ๆไปเลย ส่วนดาวเนี่ยเติมแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ไปแล้ว ดาวหน้าชื่อประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเติมเงินสะสมนะครับผม เอ่อ เติม พันห้าร้อย เนี่ย ก็จะได้เป็นตัวละครเนี่ยเท่ๆเลยเห็นไหม วิ่ง สามสิบห้า เลือดห้าถึงสองนะครับ แล้วก็ตัวละคร สองพัน เนี่ยจะเป็นตัวแมว เติม สองพัน วิ่ง สี่สิบ เลือดสิบถึงห้านะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะเป็นเติมเงินสะสมครบ สามพัน นะ ก็จะได้เป็นวิ่ง ห้าสิบ เลือดสิบห้า แล้วก็ถึกสิบไปเลยนะ เออ ไม่โกงกันมากหรอกแนวก่อนเหล็กประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นรายละเอียดของการฟาร์มบอสนะครับ ก็บอสขาวเนี่ย สิบนาทีจะเกิด ก็จะได้เป็น เอ่อ กล่องเวลหนึ่งของฟาร์มนะ แล้วก็บอสแดงเนี่ยจะเป็น สองชั่วโมงเกิดทีหนึ่งนะครับ จะเป็น เอ็ม วี พี กล่อง เอ็ม วี พี เอ่อ เวลสอง อันนี้ อันนี้ก็เป็นการกดตัว P ค้าของนะครับ ก็ไอกล่องพวกนี้ก็ได้จากการฟาร์มบอสไปเลย ก็เวลหนึ่ง เจ็ดร้อยอัน แล้วก็เวลสอง ห้าร้อยอันแรก เวลสามได้หนึ่งอันนะครับผม เวลสามของในเวลสามเนี่ยก็จะโหดหน่อยนะ แล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวละคร ตัวละคร สามแสน ดอลลาร์นะครับ ก็ความสามารถวิ่ง สามสิบ เลือดหนึ่ง แล้วก็ซ่อนเซตด้วยนะครับ ก็มีหลายตัวเลยนะ สี่สิบ กว่าตัวให้เลือกเลย เราก็ไปดูดูกันได้ ก็สายฟรีก็ชอบกันพวกนี้ แล้วก็การ on เวลาเนี่ยก็ สามสิบ นาทีได้ สามหมื่น ดอลลาร์ แล้วก็ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงได้เวลสอง ยี่สิบห้า กล่อง แล้วก็สูงสุดจะเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ซ่อนได้ตัวซ่อนเซตไปวิ่ง ยี่สิบ แล้วก็กิจกรรมแชร์กลุ่มเนี่ย ห้ากลุ่มก็ได้รับฟาร์มบอส ห้าสิบ ดอลลาร์ แสนหนึ่ง แล้วก็ตัวละครไอรอนแมนนะครับ วิ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ซ่อนเซต แค่แชร์กลุ่มอ่ะก็ได้ หนึ่งแสน ดอลลาร์แล้วนะ เออ ก็ส่วนใครที่แจก เอ้ย ใครที่สมัครใหม่ก็จะแจกประมาณนี้นะ เซตพร้อมยิง หนึ่งร้อย เซต เยอะมากมายเลย ดู แล้วก็ตัวละคร สิบ กว่าตัว แล้วก็อีก สามหมื่น ดอลลาร์ไปเลย ประมาณนี้นะครับ ก็เราไปชมเปิดกล่อง เป็นหน้า หน้าตากล่องต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเวลหนึ่งเห็นปะ เวลสอง เวลสาม อันนี้ไม่ใช่ เวลสามอยู่นี่ อันนี้เป็นกล่องฟาร์มบอส อันนี้เป็นกล่องฟาร์มบอสอีกอันหนึ่ง แล้วเปิด เปิดคร่าวๆแล้วกันเนาะ เวลหนึ่ง ก็จะเหมือนเดิมเหมือนที่เราโปรโมทรอบที่แล้วนะครับ อ่ะ เราจะไม่เปิดเยอะนะ เราจะไปเปิดเวลสองกัน เวลสองก็เหมือนเดิมครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเปิดได้เป็นนี่กล่องเวลหนึ่งนะครับ กล่อง กล่องนี้เป็นกล่องเวลหนึ่ง เข้าใจตังตรงกันเนาะ ส่วนนี้ก็สุ่มกล่องพวกเวลสองนะครับ มีสิทธิ์ได้เวลสามด้วยนะ ก็มา ผมว่าไม่ได้เยอะหรอก เวลสามไม่น่าได้ น่าจะยาก เหมือนที่เราเปิดรอบที่แล้ว ประมาณนี้นะประมาณนี้วันนี้ อ่ะ อ่ะเราเปิดกล่องเวลสามให้ดูไคลแม็กซ์ของเราจะเป็นเวลสามนะ ก็ นัวๆเลย ก็ได้เป็นนี่นะ เซตเวลสาม เดี๋ยวเราเล่นให้ดูด้วยวันนี้ นี่นะก็ประมาณนี้ ผมว่าไคลแม็กซ์จริงๆน่าจะเป็นเซตห้าร้อยป่ะเออไปรับชมคลิปกันดีกว่าทุกคนผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เออเขาเรียกว่าอะไรไอคอนนะของไอเทม ก็ประมาณนี้ผมเผลอเปิดไปอันหนึ่งละนี่นะก็เท่ๆเลย นี่ตัวละครสามตัว ประมาณนี้พันห้าสองพันสามพันไปรับชมคลิปกันจริงๆละ เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟกันละ เราเล่นคู่กับเพื่อน ตาย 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 เม็ดเดียวเต้ เม็ดเดียวเต้เออ เลือดสองแตกหมดไม่เก็บอ่ะ เลือดสองเลยนะเว้ย อิ่มอิ่มอิ่ม
แตกหนึ่ง
พลังเวลสามนะครับ ไม่เอาเก็บหมดอะ เซิร์ฟเนี่ยหายาก ขึ้นไปช่วย เฮ้ย หลุด มาเราก็มาต่อกันนะครับ <coughs> ไหวชิวอะว่า นี่ไง เขาหัวแตก
กูโดนสองตัวลุมยังไม่ตายเลยเนี่ย
ผมมีอะไรฟันก็ได้มา
มา
ตาย ได้ปะ เฮ้ย สวยเพื่อน
แตกหนึ่ง
กูติดที่อะไรเนี่ย อะไรฟันให้ นี่ไงฟันแบบทุกเม็ด
หัวแตก
นี่ไงฟันแบบทุกเม็ด เขาเรียกว่า last shot ยอดเราโกงไปปะวะ ไม่โกงหรอกใช่ปะทุกคน เก็บยาโล่ครับให้พร้อม ตอนนี้บอยก็มา stream นะ โอ้ย ขออนุญาต ผมว่าเราเล่นเป็นเวลสองไหมเราเล่นเป็นเวลสองเดี๋ยว เวลสามเดี๋ยวโกงไป ครับ เวลสองเป็นอะไรดี เอ ดับเบิลยู ไหม วันนี้แล้วกันเนาะ นี่ ก็มีอีกอันไป แล้วสองคนน่าจะสู้ไหวขึ้นนะครับ
นะ
สวยเต้ย แล้วสอง ไอ้เหี้ยกูเล่นแต่มีดอะไอ้เหี้ย นี่ไง ไปเขาน่าจะอยู่ตึกนู้นกันนะครับ ไป let's go let's go เต้ยน้ำวิ่งมาให้ด้วย น้ำวิ่งน้ำวิ่ง
เก็บเก็บ
พอละ thank you ไปลุยกันต่อ
อุ้ยเยอะ
มาดิ เต้ยกูเล่นแต่มีด ไม่โดนเลยวิ่งอยู่
โดนลุมสอง
อัพโค วิ่งอยู่วิ่งอยู่ นี่ไงทุกเม็ด ทุกเม็ดอ่ะรออะไร ไปได้เก็บของก่อนไม่ว่างเต้ยไปอยู่ หัว นี่ไงเหมือนกูเล่นไอ้เนี่ยเออ เซิร์ฟพี่อะไรนะ เอออเมซอนน่ะ feel คล้ายๆกันเลย แต่เป็นแนวก่อนเหล็กนะเนี่ย โอ้มันมันมัน เฮ้ย เกือบตาย นี่ไงเกือบตาย ดีนะเขาเรียกว่าสเต็ปจุกไว้ก่อน หัวไอ้ตัว
อืม
โอ้โห ใครไหวอ่ะอย่างเงี้ย เก็บเลยเต้ย เอ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวให้ดีกว่าน่าจะโกงไปนะครับไป มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครมาแล้วนะครับน่าจะ ไม่โกงมากแล้วนะตอนนี้
อ๋อนี่ไงนิกินิกิตายแตก
ตาย ข้างหน้าข้างหน้า ไอ้เชี่ยโดนหวยเต้ย ไอ้ขอเก็บของก่อน ผมว่าตัวเนี้ยไม่โกงมาก
อืม
ผมก็ให้เพื่อนเล่นตัวสามแสนจีซีนะครับ สวย เฮ้ยสามแสนดอลลาร์พูดผิด ตึ๊บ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  ค้อนเนี่ยหึง ไปไปกันต่ออันนี้น่าจะเป็นเซตแจกที่แบบคนตามผมมาได้นะ น่าจะใช่นะครับ ไป อุ้ย แรงไปเปล่า อุ้ยเกือบตาย รอเพื่อนแป๊บ ไปที่ผมเล่นจะเป็นตัวพันห้านะครับ
ง่วงหรือไงครับ
อุ้ย เออ อ้ามาเดี๋ยวผมเอาจริงให้ดูเมื่อกี้อ่อนให้ ดูกันว่าเราจะไหวเปล่า ครับ สวย นี่ไง บอกกูเล่นเต็มมีดอ่ะชิว ถ้าเก็บไป
โอ้เอ้า
อ้าว
ปืนนี้ยิงหัวนัดเดียวเหรอวะ
ลืมปั๊มยาเปล่า
ยากูเต็มไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้ไอ้เซตอะไรกันวะ นี่ไงบอย บอยเอาเหรอ บอยไหวเปล่า หยอกหยอก เก็บหมดอะ แม็กยงแม็กยา นี่ไงเอาไปเม็ดนึง ตายแน่ นี่ไงแตกไอ้เต้ยช่วยกูด้วยเพื่อน สวย
อะไร มันบอลตัวนี้
คิว บี นี่ไงเดี๋ยวกูสะบัด ถึงเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดห้า นี่คืออะไร
ห้าพันวะ
นี่หกห้าไอ้สัตว์
ฮะ
ถึงเจ็ดห้าเอ้ยมีแม็กคิวบีป่ะเมื่อกี้ข้างล่างอะ มันได้เก็บมาป่ะ
ไม่รู้ กูบอกแล้วทำไมมันยิงกูหัวกูนัดเดียว เออโอ้
กูเล่นมีดให้ยิงไปเพื่อน
เจ็บแล้ว
แล้วกูฟันทุกเมตรแล้วกูฟันทุกเมตร
<laughs>
<laughs> ไอ้เต้ยช่วยกูด้วยไอ้เต้ยช่วยกูด้วย โอเค ออกแล้ว ไอ้ดิกูเล่นแต่มีดอะ ปืนไม่มีแม็ก
เฮ้ย
เอ้าลาก่อนกูปืนไปเก็บก่อนไอ้กูมีดไปเก็บ
สามสามตัวฮะ
ไหวไหวไหวชิว เก็บของก่อน ฮึบ ฮึบ เราต้องค่อยๆเล่นนะครับ โอ้ไม่มีแม็กอีก ขอกดก่อน โอ้แม็กโคตรแพง ไป ไปกันต่อ เมื่อกี้น่าจะมีมีดนะผมว่า เราไม่ได้เก็บเลย เฮ้ยอะไรมันยิงวะโคตรแรง
หนึ่ง
โอ้โหเล่นกันต่อ โอ้โหโอ้โหกูตายแน่
อือหือ เยอะสามตัวสี่ตัว
แตก
ไปเด้
เจอกูสะบัด เกือบตาย มา อันท้ายผมขอเป็นเล่นตัวสามพันหน่อยนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว แรปตี้ ไม่โดนเลย ระวังด้วย มา อยู่ไหนกันวะ นี่ไง มาดิ นั่นแหละฟันมันเพื่อน
ม่วงหรือไงครับ
กระท่อมอยากได้กระท่อม มา อยู่ไหนวะคานิกิ ต้องล้างแค้น ไม่เจอเลยวะ เพิ่มเพิ่ม น่าอยู่ข้างล่าง
พี่น้องแป๊บนึง
เฮ้ย ตัวเต้
แตงหนึ่ง
เหลืออีกตัวนึง ตัวนึงไม่เหรอ
มาน้องเองเลขอะไรเลขอะไร รับเบี้ยน้องชาย
ตาย เก็บ ตัดเวลสามแตก ไอ้บอย บอยเต้ย ตาย
อร่อยจังเว้ย
มาอีกตัว สวย เก็บ คุยปิดข้างล่างก่อน เก็บเพื่อนเก็บ
เก็บของก่อนไม่เต็มเลย
เก็บเลยเก็บเลย ขออนุญาตขอกระเป๋าแล้วกัน มา เราจะไม่ตายเลยนะครับ พวกเวลสองนี้อย่าเพิ่งเก็บแล้วกัน โอ้โห นี่ไงเข้าหัวไป ไอ้หนู นี่ไหนวะ
แตก
สวย นี่ไง เอาไปตัวละเม็ด อู้ เกือบตายอ่ะ ยังไม่โดนเลยเต้ยขอโทษสวย
เอาไปรุ่น
ปืนเวลอะไรวะเนี่ย ทำไมกูเก็บไม่ได้เลยวะนี่ไง นี่ไงเก็บเพื่อน
ไหน
เก็บนี่ไปด้วยอ่ะ
บอย บอย
ไม่ครับไม่
ปืนเวลสามปืนเวลสาม
ไม่ครับวัยรุ่น
ไม่ทันครับ พี่หน่อยดิ
ฮะ
ลาซาด้าไปดิ
โอ้ยโดนไม่ถึง
ลาซาด้าไปดิ
โอ้โห
เอ้า
เหี้ย มันยิงกันอยู่แล้วกูกระโดดลงมาแม่งยิงโดนกูพอดีเลยเหี้ย
นี่ไง
โอ้พี่บอยไม่ช่วยผมเลยโอ้
เฮ้ย เกือบตาย
ลาผมหมดเลยเนี่ยได้มาสามเองเดวิลเนี่ย
ไอ้เชี่ยเกือบตายไอ้สัตว์ เชี่ยนี่คอมเวอร์ อะไรเราเก็บไปได้แต่เราก็ ของจริงนะครับ โอ้โหโดนไม่ถึง ต้องซื้อนี่ก่อนวะ ไปไปกันต่อ
เออหนูมีปืนรีวิวผมอันหนึ่งวะเพื่อน
ไม่มีเลยครับ
ในตัวนะ
ได้ไปสามหมดแล้วเหรอ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยข้างบนมีใช่ปะวะ
ไม่หมด
ไปดีกว่าหาบูด้วยว่า
โอ้โหยิงไม่โดนเลย นี่ไง
ระวังตาโดนเพื่อน
มาสองตัว
ได้เก็บหัวดิหัวดี เอ้า
บอยไม่ช่วยเลยอะพี่บอย
สวย
ใจเย็นๆวัยรุ่น
มาสองตัว
บอยบอย
มึงดูเขาเล่นเซ็ตกัน
เซตอะไรบ้างผมยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เขา
แล้วกูฟันทุกเม็ด ให้บอยหัวร้อน <laughs> บอยฟันไม่เข้าอ่ะเอ้า วัยรุ่นวัยรุ่นมาจากไหน เฮ้ย เป็นไงล่ะ ปล่อยให้เขาเก็บไปนะครับ จะได้มีของมาเล่นกัน
ผมเหลือเดวิดสุดท้ายเสร็จผมหมดแล้ว
เซตเหลือเซตสุดท้ายแล้วไงวัยรุ่น
ใช่พี่
ไหว
พี่ว่าจะไปฟาร์มหาเวลสามวะน้อง
เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจะหาแก๊สเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไปแคสตึกหาของ
ช่วยด้วยเพื่อน เม็ดเดียว เม็ดเดียว
แค่หลังศึก โอเคโอเคไปไปลุยลุย
ตัวทุกเม็ด
รอรอมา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 
ตัวทุกเม็ด เฮ้ย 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 แตก
โอ้โหเยอะ
ยิงไม่โดนเลย
เขาโหดเกินนะพี่ ผมว่าคันเอส
ยิงไม่โดนเลย
ไม่ไม่เซตเขายิงเราหัวเม็ดเดียวเรายิงเขาหัวเม็ดเดียว
เด็กอ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาเวลสาม
นี่ไง
มันโหดกว่าดูเวล
เดี๋ยวกูสะบัด
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดิน้อง
แตก
สวยเต้ สวยเต้ ตัวนึงปะที่ไหนวะ ไก่น้อย มึงเก็บไว้สามดิ
อ่าอยู่ข้างหลังตัวนึง
ได้ได้วิ่งอยู่
มึงฟังนะว่าตัวละครโกง
เฮ้ย นี่ไงเก็บดิ
แตก
จริงจริงจริงผมจริงเขายังไม่โดนอ่ะตัวเขาโคตรโกงอ่ะหลบ
เก็บดิ เฮ้ย
ตัวละครถึกสิบเลือดสิบห้าไอ้ที่
ไปด้วย
โอ้
ฉายาไม่ต้องปั๊มเลยแม่น่ะ
จริงผมไม่เดียวแล้ว
โอ้ปั๊มอยู่
ตัวตัวไหนตัวไหน
ตัวไอ้เขาแดงๆนั่นแหละเติมสะสมสามพันอ่ะ
มันต้องปั๊มอยู่นะวัยรุ่น
ไอเนี้ย
เกินใช่
เออ
ตัวโกงใช่ไหมเพื่อน
ไม่โกงมาก
จริง
หยอกโกงอยู่
โกงทำไมวะ
แต่ขอเล่นหน่อย
มาดิบ้าน
เออพี่บอยยังเก็บเหรอ
หัว
แล้วก็เหล็กอะไร
หัว
นั่นหัวแล้วเหรอเนี่ย
มัน เนี่ย
จริงจริงก็เล็ก
เฮ้ย
มาดิไป
อะไรพี่ครับ
ตัว ไป
เฮ้ยเกือบแตก
นี่
เข้าหัว ขอมีดฟันหน่อย โอ้โห ดีจริงๆ
สนามนี้พี่คง
ก็ประมาณนี้ทุกคน ให้ดูเห็นตาว่าตัวสามพันมัน
ตัวพี่เปลี่ยนตัวละครให้หน่อยดิพี่ตัวผมกดไม่เม็ดเดียวอ่ะมันไม่เหมือนตอนนั้นหัวเม็ดเดียวเลยพี่
ความโกงเป็นขนาดไหน ได้ได้ได้เปลี่ยนตัวให้ ไป ก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ตัวเราเปลี่ยนไม้มันเลยพี่เก็บให้หน่อยดิพี่
ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป
จะได้สนุกอะพี่
บ๊ายบาย